โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง THEKOP และวันนี้นะครับเราอยู่กับงาน BitEtCoin เหมือนเดิมนะครับซึ่งงานนี้ที่ผมรีวิวไปสอง อี พี แล้วเนาะก็ดีนะครับและวันนี้ผมมียอดอยู่สี่ร้อยสิบห้าบาทตรงนี้นะครับผมก็จะมาทำการลงทุนนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ลงทุนเนี่ยเราจะถอนเงินไม่ได้นะครับสำหรับงานตัวนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยใครที่สมัครครั้งแรกรับไปเลยนะครับงานนี้ สามพัน บาทแบบฟรีๆนะครับงานตัว สามพัน บาทอะแบบฟรีๆนะครับมานะครับเรามียอดอยู่เท่าไหร่สี่ร้อยเมื่อกี้นะครับเราก็จะมาซื้อนะครับไอตัวราคาสามร้อยบาทตรงนี้นะครับปุ๊บนะครับกดยืนยันในการซื้อไปเลยนะครับยืนยันปุ๊บมันก็จะบอกว่าโปรดเติมเงินก่อนนะครับอ๋อ ง่ายๆก็คือยอดตรงนี้เนี่ยที่ผมหาได้มาสี่ร้อยสิบห้าบาทเนี่ยถ้าเราอยากถอนเงินนะครับอยากถอนเงินเนี่ยเราก็ต้องเติมเงินก่อนนะครับเติมเงินเพื่อมาลงทุนตรงนี้นะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยซึ่งในการเติมเงินเนี่ยงานนี้ก็เติมขั้นต่ำสามร้อยบาทนะครับแล้วก็ลงทุนขั้นต่ำสามร้อยบาทนะครับหลังจากที่เราเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับเราก็ทำการสแกนหรือว่าเข้าแอปธนาคารและทำการสแกนเลยนะครับเดี๋ยวผมขอเติมเงินแป๊บหนึ่งโอเคครับคนดูตอนนี้คือผมได้ทำการเติมเงินไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและยอดของผมก็มีแล้วนะครับคนดูยอดมีอยู่เจ็ดร้อยสิบห้าบาทตรงนี้นะครับคนดูตรงนี้เนี่ยเจ็ดร้อยสิบห้าบาทตรงนี้นะครับซึ่งยอดเจ็ดร้อยสิบห้าบาทตรงนี้เนี่ยผมจะลงทุนนะครับลงทุนราคาสามร้อยบาทตรงนี้บอกไว้ก่อนเลยว่างานพวกนี้นะครับถ้าเราไม่ลงทุนเราจะถอนไม่ได้นะครับเหมือนผมเห็นป้ามีสี่ร้อยตอนแรกก็ถอนเงินไม่ได้นะครับถ้าเราอยากถอนเราก็ต้องเติมเงินเพื่อลงทุนนะครับเติมเงินและมาลงทุนตรงนี้นะครับราคาสามร้อยบาทตรงนี้เราจะได้กำไรปันผลชั่วโมงละ ศูนย์จุดสี่ นะครับแล้วก็ราคา สามพัน บาทเนี่ยจะได้ชั่วโมงละ สี่จุดสอง ราคา หนึ่งแสน บาทเนี่ยจะได้ชั่วโมงละสามร้อยนะครับราคา หนึ่งพัน บาทจะได้ชั่วโมงละ หนึ่งจุดสามห้า นะครับแล้วก็มีการลดราคาด้วยนะคนดูนะเนี่ยไอตัวนี้ราคา ห้าพัน จากปกติ หนึ่งหมื่นแปดพัน เนี่ยจะได้กำไรชั่วโมงละยี่สิบห้านะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะซื้อไอตัวราคาสามร้อยแล้วกันเนาะปุ๊บนะครับแล้วก็กดยืนยันในการสั่งซื้อปุ๊บกดยืนยันไปเลยปุ๊บเรียบร้อยสั่งซื้อสำเร็จนะครับตอนนี้คือเรามีอุปกรณ์สองตัวก็คือตัวที่เขาให้มาฟรีๆจำนวนหนึ่ง สามพัน บาทนะครับแล้วก็ไอตัวอุปกรณ์ที่เราเพิ่งลงทุนไปเนี่ยสามร้อยบาทนะครับเราจะได้รายได้ชั่วโมงละ ศูนย์จุดสี่ นะครับวันหนึ่งก็น่าจะตกประมาณหลายบาทอยู่เนาะแล้วก็การคืนทุนน่าจะไม่ต่ำกว่าสามสิบวันมั้งไม่แน่ใจเหมือนกันอ่ะมาคูณดูแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมจะคูณดูแล้วกัน ศูนย์จุดสี่ คูณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอ๋อได้วันละเก้าบาทเก้าบาทเนี่ยมาคูณสักห้าสิบวันแล้วกันสี่ร้อยแปดสิบอ๋อไม่ถึงห้าสิบวันครับคนดูไม่ถึงห้าสิบวันนะครับก็คืนทุนนะครับมานะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการถอนก่อนเลยนะครับตอนนี้มียอดอยู่สี่ร้อยสิบห้าบาทซึ่งยอดวันนี้ผมได้มาเห็นปะเก้าสิบบาทเนี่ยคนดูได้วันนี้เนี่ยอ่ะกดถอนเงินไปเลยจากเมื่อก่อนเมื่อก่อนผมเล่นฟรีไงคนดูยังไม่ได้ลงทุนเนาะแต่ว่าพอมียอดมา เราจะลงเราจะถอนมันถอนไม่ได้มันต้องให้ลงทุนเพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องเติมเงินแล้วก็ถอนจำนวนเนี่ยเออลืมลืมลืมกดรับลืมกดรับผมลืมกดรับไปกดรับตรงนี้ก่อนแล้วก็จะมาถอนกดรับหุ่นยนต์เนี่ยหุ่นยนต์เนี่ยรายได้รับไปเลย สองจุดสอง บาทนะครับแล้วก็ที่เราแนะนำเพื่อนน่ะเพื่อนเราลงทุนน่ะแล้วก็มากดรับตรงนี้นะครับสี่สิบบาทตรงนี้เห็นปะได้มาแล้วนะครับเหลือตัวนี้อีกเนี่ยถ้าแนะนำครบสามคนเราจะได้หกสิบบาทและก็ตัวนี้ถ้าแนะนำครบห้าคนจะได้สองร้อยแนะนำครบสิบจะได้ห้าร้อยแนะนำครบยี่สิบจะได้ หนึ่งพันห้าร้อย อุ้ยเยอะนะครับงานนี้บอกเลยนะครับน่าเล่นน่าเล่นสุดๆอ่ะเยอะก็คือวิธีการหาเงินจากงานนี้มันมีวิธีหลายช่องทางไงนะครับไปนะครับเดี๋ยวเราจะถอนเงินใส่จำนวนที่เราต้องการถอนเลยสี่ห้าเจ็ด สี่ห้าเจ็ดแล้วก็กดถอนปุ๊บอู้โดนหัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยอ่ะกดถอนไปเลยนะครับปุ่มสีเขียวนะครับพอดูใส่รหัสผ่านในการถอนนะครับรหัสยืนยันตรงนี้ถอนเงินสำเร็จเขาบอกว่าถอนเงินสำเร็จแล้วครับพอดูเดี๋ยวเราไปดูดิเขาหักยอดเงินอะไรหรือยังยอดเงินของเราเขาหักหรือยังเขาหักเรียบร้อยแล้วรายรับวันนี้อู้รายรับวันนี้ทำไมมันเยอะจังรายรับไม่ใช่รายรับครับรายถอนนี่ว่าอ๋อยอดเงินถอนรายรับวันนี้นะครับได้มาหลายช่องทางมากๆนะครับที่เราได้มานะครับก็งานนี้เป็นงานที่สมัครครั้งแรกรับ สามพัน บาทแบบฟรีๆและก็แนะนำเพื่อนก็ได้คอมมิชชั่นจากการแนะนำเพื่อนเยอะนะครับตอนนี้ผมแนะนำเพื่อนได้ห้าคนละนะครับแนะนำเพื่อนได้ห้าคนเพื่อนผมลงทุนไปคนละสามร้อยก็ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับแล้วก็นอกจากการแนะนำเพื่อนแล้วนะครับที่แนะนำไปห้าคนที่เขาลงทุนนะครับเราจะได้กิจกรรมพวกนี้ด้วยที่เพื่อนเราลงทุนแล้วเราจะได้เงินจากพวกนี้นะครับแล้วก็ถ้าเราอยากถอนเงินนะครับเราก็ต้องลงทุนนะครับซื้อราคาไหนก็ได้อุปกรณ์ไหนก็ได้นะครับหนึ่งตัวนะครับและวิธีการถอนเงินนะครับถอนขั้นต่ำหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับเนี่ยเลยนะครับถอนขั้นต่ำหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเติมเงินขั้นต่ำเนี่ยสามร้อยบาทนะครับคนดูแล้วก็ เยอะมากนะครับคนดูเหมือนลัคกี้เนี่ยเหมือนลัคกี้ตรงนี้เนี่ยก็สุ่มเนี่ยสามารถสุ่มได้วันละสามครั้งอย่างเนี้ยเราสุ่มได้วันละสามครั้งอย่างเนี้ยเห็นปะผมจะได้ สามพัน เติมเงิน ห้าแสน บาทอย่างเนี้ยแต่เราไม่เติมหรอกคนดูเราก็สุ่มไปเรื่อยๆสุ่มไปเรื่อยๆอย่างเนี้ยนะครับเผื่อว่าจะได้ดวงดีนะครับแต่ว่าเราสุ่มไปมันก็เท่านั้นนะครับเพราะว่าเราได้เงินเยอะเขาก็ให้เติมเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ไม่มีปัญญาเติมหรอกครับแล้วก็ฝากฝากและรับกำไรเนี่ยฝากรับกำไรเนี่ยมีสิบวันสามสิบห้าวันหนึ่งร้อยยี่สิบวันสองร้อยวันอย่างเนี้ยฝากแต่ละยิ่งฝากนานเท่าไหร่นะครับเปอร์เซ็นต์ในการกำไรยิ่งเยอะแต่ว่างานเนี่ยมันจะอยู่ถึง สองร้อยวันไหมนะครับแต่ว่างานที่มันมาเมื่อก่อนอ่ะ Solar Energy นะครับที่อันเดียวกันเลยนะครับเนี่ยอันเดียวกันเลยเนี่ยอันเดียวกันเลยเนี่ยเนี่ยงานตัวนี้เนี่ยเหมือนกันเป๊ะเลยทุกอย่างเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับทุกอย่างเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับก็อยู่ได้สี่เดือนที่ผมเล่นมานะครับถ้าเราเราอยากฝากไอ้ตัวราคาหนึ่งร้อยยี่สิบวันอย่างเนี้ยเราฝากหนึ่งร้อยบาทนะครับเราจะได้มาอยู่ หนึ่งพันสามร้อย นะครับคนดู หนึ่งพันสามร้อย เห็นป่ะแล้วก็กำไร
โอเคครับคนดูและใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ